โอเค มาเริ่ม วอดวอดวอด จุบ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 ครับ จุบ เอ๊บเอ๊บ เอ้ย ฮะ วอดแป๊บหนึ่งยึบงึบงึบ งึบ ทำอะไรวะ Hey yo what's up มีอะไรช่วยไหม เออ ฉันต้องการให้ช่วยวาดรูปอันนี้หน่อยมันดูไม่สมจริงน่ะได้ปะ อืม เออเดี๋ยวฉันช่วยนะอารัน แป๊บ ขอเวลาก่อน ออกโอมจงออกมาสติ๊กแมนก้างปลาจงออกมา เรียบร้อย เราใช้กระถานเชิญโอเค เริ่มจากอันแรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเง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 บโอเค ไปจุ๊บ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 เงบเงบเงบจุ๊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 บ โอเคกลับเข้ามาได้ปิ้วปิ้ว ไป เรียบร้อยโอเคเสร็จแล้ว โอ้ไหนลองดูสิ โอ้สุดยอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจ๊ อืมเสียงอะไรวะ เดี๋ยว ว้ายรอน อะไรนะมันเกิดอะไรขึ้น ว้าว อะไรวะเนี่ย แอปอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่ไงลบเลย ลบไม่ได้ อ้าวลบไม่ได้ อะไรเนี่ย วิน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  อะไรเนี่ย ป้องกันเอาไม่ได้ เอาเฮ้ย ฉันจะต้อง ไม่ได้โอ้ไม่ โอ้ยมันไม่ได้ อะ มิล่า .exe อย่างนั้นเลย เออมันคืออะไรวะ จะต้องลบทิ้ง อ่ะ เดี๋ยว น้อยแน่จะ ลบเคลียร์ขยะออกทั้งหมด เย้ อ่ะ มาได้ไง โอเคได้เดี๋ยวฉันทำค้อนมหาปลัยให้ ค้อนมหาปลัยไว้ป่องโอเค เอาไปจ้ะเออเออจ้ะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง โอ้ไม่แมงมุมยังไงกริ๊ง อ้าวแมงมุม ปิว อ้า ข้าวข้าว นี่แน่ร้องข่าวข่าวอยู่ได้นี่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  ปิ้ว โอเคแล้วแล้ววาดาพีจีวาดาพีจีอา อ้าช่วยด้วย อ้ามีอะไรเลยดูอยู่เลยอ้าเนี่ยมันแมงมุมแต่ก็เนี่ยมัน อะ โอเคก็ไปเริ่มในบ้านกัน โอ้ไม่เจ้ามันกัดหมดเลย ได้เลย จ้าว่าจอ อ่าบายนะเมาตู โอ้บาย ตายตายตายโอ้ยสั่งซื้อมาวันไม่ได้จะอ้าว อ้าว โอ้ยอ๋อจับมันข่าวข่าว ตึกจ้าจ้าจ้ายุบปุ๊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 บมันจะไป อ่าจะได้ อ่าอ่าไป ได้ อ้าวมันเก่งกังฟูแล้วไงว้าว โอ้ยโอ้ย อ้า โอ้แม่เจ้าออกเดินออกสักทีสิ อ้า ปูมเออเออ เอ๊ะอืมในที่สุด ตูก็ยิงจนจนมันในที่สุดตูก็ทะลุมาได้สักทีไอ้ใครล่ะไม่รู้เหมือนกันนะใครวะเออไอ้เจ้าแมงมุมนายจับอืม